ไฟขาดบอกคุณเธอ
ใช่ปะ ลองโทษแหละไม่ลองกันโทษแหละ
พี่เบนเมื่อไหร่ก็แต่งมาในฟิวผู้บริหารเลยนี่
อยากไม่ไม่อยากเป็นผู้บริหาร บริหารตัวเองยังไม่ได้
เอาดูดีไงดูนี่ไงเทสดีไง
ตอนนี้ยังเป็น
เพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าเสื้อผ้าเหลือชุดสุดท้ายแล้วพี่เบนบอก
บริหาร เลยไม่หาซื้อเสื้อผ้ามาเมื่อกี้
ก็ไปหาซื้อชุดมาแล้วพี่เบน
บรรยากาศดีจังวันนี้
บรรยากาศพอดี
เพื่อนเพื่อนนอนกันเต็มเลย ดูดีๆนะเผื่อคืนนี้พระเอกให้หวยอะไรนะเผื่อเขาแบบ
อืม
จะถูกกันนะดูนะ
นี่
ส่วนที่นี่ขอให้โชค งวดหน้า ถูกสักสองหมื่นจะได้หาวงแพรวพราวไปเล่น พวกเราจะได้มีงานกัน
ยังไม่มีคนตอบข้อความเลยจ้ะน้องนุช เดี๋ยวแอดมิน standby ด้วยพี่น้อง
เช็คเช็คทดสอบ
พระเอกบูม
เช็คเช็คเช็ค
โอ้ย นี่ไงพระเอก สวัสดีพระเอกด้วยนะคะลงมาแล้วนะจ๊ะ เตรียมตัวแต่งตัวแต่งหน้า check sound นะคะ ส่วนส่วนมากพระเอกเวลาลงอ่ามาจากรถหน้างานเพื่อจะมาไปหาซื้อของไปหาเล่นนั่นเล่นนี่ปลาลูกโป่งไปอ่ายิงตุ๊กตาแน่ไปหารอซื้อของซื้อให้กินให้อยากมาลองจอกแจกของเพิ่นพี่น้อง อยู่หน้างานกับพี่เบนนะคะปกตินะคะ เกิดพี่เบน เกิดพี่เบนกับเกิดนุซี่น่ะไม่ต่างกันหรอก
ไม่ต่างกันเลย
ขอเป็นคู่ที่ใส่สบายใจ ใส่ง่ายๆ
บางทีแบบเขาเอาไปมันมันมันอึดอัดเราเราเป็นคนที่ไม่ชอบใส่อยู่แล้วตอนแรกแต่จะใส่ขึ้นไป
ใส่บ่อยเล็บขบค่ะ พระเอกแกงผู้ใดดี แกงแล้วแกงแล้วนี่แกงลงเพลงแล้วนี่ พระเอกแกงใครเนี่ย แกงใครนะคะ
ไม่ยุ้ยไม่ยุ้ย
ล่าสุดแกงแม่ยุ้ยแล้วนึงนี่
ไม่ยุ้ยกับพี่
แม่ยุ้ยรับ แม่ยุ้ยรับ <laughs> เอ็นดูพระเอกแกงนะคะนี่ สวัสดี สองพันหนึ่งร้อย ท่านนะจ๊ะ
ไม่แต่มันเข้าครับ ลืมไหม แก้วมันได้เดี๋ยวเรา แก้ว เอาได้ยินว่าอะไร
เสื้อพระเอกแบบสวย
ไม่ใช่พัดแก้วมันแก้ว ใครจะเอาพัดแก้วมา
ได้แก่ว้าว
ตั้งแต่ประมาณ วันกีฬาสีใช่เขาเอามาให้นะครับ
วันกีฬาสี
เป็นแก้ว แต่ตอนเนี้ยปฏิทินคนที่อยู่ในกลุ่มอ่ะเขากำลังจัดส่งอันนี้แก้ว
น่ารักมากอุ้ยรูปคู่ชุดแดง
ตอนนี้เสื้อคู่มาแล้วนะ
นี่
รอติดตามครับ ใช่ ไม่ทันแล้วเดินซื้อของแล้ว
<laughs>
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
เห็นว่าพระเอกตาหักเลยพี่น้องสมัครพระลงเราไปซื้อของอ้าวตื่นแล้วเหรอแม่ บอสเช็คซาวไหมเนี่ย เป็น oversize นะคะตัวใหญ่ได้พี่น้อง
นี่เหรอ
ค่ะ ว่าถ่ายมุมไหนเดี๋ยว
กินแต่ในเรื่องหนักน่ะ ตามตลอด
บ่ต้องให้ถ่ายไล่
โอ้ได้
แข่งบ่
ได้อยู่
หน้าเด็กอยู่เนาะหน้าเด็กอยู่
เอาเพิ่มค่ะ
วัดเขา
สามสอง หนึ่ง สอง หนึ่งสอง หนึ่ง สอง บอดบอดกัน เสื้อคืออยู่ในด้อมพี่น้องใครอันนี้ละเสื้อที่ใครใครเข้าด้อมนะคะ เพราะเสื้อเสื้อเพิ่งเพิ่งเฮ็ดแล้วนะคะพี่น้อง ปกติบอสขายไหมนี่ ได้ขาย
มันเหมือนซื้อเข้าด้อมอ่ะ ซื้อได้ซื้อแล้วได้เข้าด้อม
ว่าเธอ
เป็น oversize นะฮอซี่
มันก็ใส่แบบนี้แล้วก็คุมมาได้
แล้วบางที่ใส่ได้แต่
โอ๊ย อีฮอนมันก็ฝ่าแลนเนี่ย หนึ่งสอง สามสอง สามสอง หนึ่ง คอสเทสวยกว่าบัส สวัสดี สองพันสี่ร้อย ท่านนะจ๊ะ บัตรฟรีสิบใบนะคะ บอลแล้วหนาเด็กเลยพี่น้อง บอสคะ เอฟ ซี มันมาถ่ายรูป
เสียยังหลังอ่ะขนม
ฮะ ฮะ ถ่ายรูป แป๊บนึงนะคะอยู่เรื่องอะไร โอ้ยเสื้อ <laughs> พระเอกมาแล้วพี่น้อง ไปเดินหน้างานเมื่อกี้ ตามหาไอ้ทั่วงานเขาพอเห็น เอฟ ซี บอกตามหาพระเอกไม่เจอมาก่อน
ไม่เจอหรอกครับเพราะว่าเดินไม่ทั่วเดินไปแค่แป๊บเดียวแล้วก็ซื้อ
<laughs>
ซื้อไก่ย่างมา
ซื้อไก่
แล้วก็หมูหัน
หมูหัน
อร่อยมาก
หมูที่ซ้ายร้านซ้ายมือใช่ไหมเอาเอาเดินไป พระเอกพระเอกถ่ายรูปค่ะ อืม เอฟ ซี มาหลังเวทีนะขอถ่ายรูปพระเอกนางเอกนะจ๊ะ นี่ นะคะ อบอุ่นนะคะ <laughs> น่ารักนะคะ <laughs> แล้วก็ป้าป๋าก็ได้ของขวัญนะคือไปงานเพื่อนคิด
แต่ถ้าบอกจริงๆเก็บ ความชอบคือชอบในเพลง ก็คือเป็นความโชคดีด้วยครับก็ตื่นเต้นพูดไม่ถูกเลยครับคือดีใจมากกว่าร้องเพลงหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้ นะครับ
อ่าไปพบกันแน่นอนนะคะ แล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจเราสองคนพระเอกแล้วก็นางเอกเราจะไปทัวร์อังกฤษนี่ก็คือข่าวดีให้แฟนคลับได้รับรู้ และก็ขอบคุณเจ้าภาพที่มั่นใจในตัวพวกเราจะไปเข้าติดตาม
สวัสดีสามพันท่านนะคะ
นะคะ เดี๋ยวพบกันแน่นอนค่ะ
ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับ
อ่าที่เมืองไหนวันที่เท่าไหร่บ้างนะคะ แต่เดินทางประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ยาวไปจนถึงต้นเดือนตุลาอ่าโอเคค่ะพบกันค่ะ
อุ้ยว้าวไปอังกฤษว้าวว้าว
สวัสดีพี่น้องที่เราเป็นบอลแก้ที่เราเป็นหมอแก้เป็นที่รักเคารพ
ขอบติดขอบสนามฟุตบอลโอเทฟรอส
นาว่าเป็นบุญมาวาสนาส่งของลูกหลาน ทีมงานแพรวพราวแสงทอง
นะคะ
เนื่องในงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต
บอสจะไปอังกฤษนะคะ เอาอีพอ
ครับ หวานพี่น้องทางตำบลพงพญา
อีพอแกงครับ
อำเภอ สนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา
วันนี้เรา standby แล้วนะคะ
พี่น้องอยู่ให้รอบนอกได้ยินกระแสเสียงนี่แหละ
ออซี่ อะไรพี่เบน เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะ บอสคะ บอสคะ เอฟ ซี มันมาถ่ายถ่ายรูป
เสียยังไงเนี่ยขนม
ฮะ ฮะ ถ่ายรูป แป๊บนึงนะค อยู่เรื่องอะไร โอ้ยเสื้อ <laughs> พระเอกมาแล้วพี่น้อง ไปเดินหน้างานเมื่อกี้ตามหาไอ้ทั่วงานเขาพอเห็น เอฟ ซี บอก
โอ้
ตามหาพระเอกไม่เจอมาก่อน
ไม่เจอหรอกครับ เพราะว่าเดินไม่ทั่ว เดินไปแค่แป๊บเดียว
<laughs>
แล้วก็ซื้อ ซื้อไก่ย่างมา
ซื้อไก่
แล้วก็หมูหัน
หมูหัน
อร่อยมากหมูหันอร่อยมาก
หมู ที่ซ้ายร้านซ้ายมือใช่ไหมเอาเอาเดินไป พระเอกพระเอกถ่ายรูปค่ะ อืม เอฟ ซี มาหลังเวทีนะครับ สวยมาก เนี่ยบอกว่า โอ้ยแล้วบรับสายหนูสิ พ่อสิมีไหมบ่
ตรารุ่งอรุณ
สวัสดี สองพันหกร้อย ท่านนะจ๊ะ
เครื่องดื่มโอทีเอเนจีดริงสิบบาทท้าให้ลองอร่อยจริง สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทย ฝากพี่ฝากน้องของเอาน้ำแดงกันแล้วกัน ถือว่าเป็นเจ้าแรกของไทยนำโสมเกาหลีเข้ามาสกัดอย่างดีเป็นเครื่องดื่มให้พี่ให้น้องได้ดื่มแบบกระชุ่มกระชวยกันเลยทีเดียว
ขอเป็นกำลังใจอยู่ข้างนอกก็ได้จะกดไลค์กดแชร์ให้นะขอบคุณนะคะ
กับเครื่องดื่มโอทีสิบบาทท้าให้ลองอร่อยจริงนะครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
บริษัทท็อปไลน์มิวสิกไดมอนด์สตูดิโอ
แต่ว่าไม่น่าเชื่อเนาะว่าบอสบอสอ่ะ
โดยห้างทวีชัยโกริยะเกียรติวงศ์ของเรา
ปีนี้สามสิบเจ็ดแล้วแต่ว่าบอสยังอยู่ยี่สิบสองอยู่เลย
เรียกว่าเป็นหัวเรือใหญ่นำพาลูกเต่าลูกหลานคารวา
เห็นหูจักบอสมาแต่
ออกประเวทแบบร่วมสู่มีเพียงของเฮา
หูจักบอสมาตั้งแต่มือแรกเราก็ซ้ำมีแต่ใด
กับบริษัทท็อปไลน์มิวสิกไดมอนด์สตูดิโอ
อุ้ย <laughs>
ในผลงานพวกลูกหลานลูกเอาลูกหลานที่นั่นแม่ภาพเสียงเข้ามาโดยตลอด
แล้วก็ซ้ำเก่าแล้ว
โดยมงคลสตูดิโอ
ใช่บอสเท่าเดิม
หงสายจอ แอล อี ดี ฝากพี่ฝากน้องของเฮาน้ำแน่กันแล้วกันครับ
เอ้ยสวยกว่าเดิม ไม่ไม่ขึ้นแกงแถวนั้นนะ
พอข้างวันตกใน่นี่น้องที่เราก็สามารถเดินทางมารวมกันร่วมงานมางานใด
เน
สามารถรับชมทางออนไลน์
เสื้อคู่น่ารักแมนค่ะ
ซื้อตั๋วออนไลน์ได้ที่เพจซื้อตั๋วได้ทุกรอบ
แม่ยุ้ย คือคือ
หรือว่าเพจ
คู่เตอร์มื่อนี้คือคือนั่นนักเจ้าสาวแท้
Official ได้เลยนะครับ รับชม
อ๋อ
น่ารักของเก่งเหมือนกัน ไม่คิดว่าจะเข้าตัวไวเหลือเกิน
แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปง้อนะแต่วันนี้ไม่มีไม่มีอ่าอะไรนะขนมบ้าบินก็เลยง้อไม่ได้
ขนมมา เดินไปแซวก่อนนะไปไปไหมไปไปไป เดี๋ยวเราจะไปหาพี่แนนกัน
ง้อน้องแนนน่ะ
แล้วจะถูกด่าไหมเนี่ย <laughs> โอ้
ไม่รู้จะดูหรือเปล่ากำลังแต่งตัว
กำลังแต่งสูตร พี่แนน ก็หันหนีแล้วไง
ทำไม
อะไร
พี่เบนมีอะไร
ทุกคนก็ใส่ผ้าถุงกันหมดอ่ะ
อ้าวแล้วทำไมล่ะ
นะ
เขาก็ใส่ผ้าถุงเวททำไม
บ้ากันแล้วนุ
แล้วหนูยังไม่ได้คุมก็หนู
ก็ โพสอะไรโพสอะไร
หมดกันทุกคนแต่
พี่แนน
เครียดไปมองเอิร์กแหม
เคลียร์ก่อนว่าก็เย็น
เอาก็ถอดแล้วใส่เข้าไป
เอาขอเป็นภาษากลางเลยผมไม่
พาเรามาบอกว่าพี่แนนโพสอะไร
ก็ตามนิสัยก็ตามความจริง
โอ๊ย
อะไรผมก็แค่ให้กำลังใจน้องเขา
ไม่หยอกหยอกมันเป็นเรื่องแบบล้อเล่นกันเท่านั้นค่ะที่เขานิสัยดีนิสัยดี
ไม่ยากชูเลย
เลยไม่เคยแบบนอกลู่นอกทาง
น้องแนนคนเดียวไม่มีคนอื่น
<laughs> ไม่ฟ้าตกใจ ถือถือดาวไปหาสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ไม่ยอมไม่ยอมรับความจริงไง
ว้า
จริงอะไร ความจริงว่า
ความจริงอะไรพี่เบน
เธอนั่นแหละค่ะ
เขาแอบชอบผม
อ๋อเพราะว่าเราโพสไปโพสตามใช่ไหม
ใช่เราลงแบบแค่แบบไปสี่นาทีเองแล้วเขาก็โพสปุ๊บ ตอนแรกเราก็ไม่รู้นะคนมาคอมเมนต์ต่อเราเราก็เข้าไปดูเลย
เอ อ
ถึงแล้วอ่ะถึงแล้ว
โอ้ โอ้
ก็ได้ห่วงทุกคนใครอยากไปถึงเบื้องหน้าเนี่ย
โอ้แรงมาก ไปเด้อคอยบอกเจ้าเด้ออ่ะดิเด้อ คอยชุ่มประชุมคอยจุดไฟแจ็คซื้อ